สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำภาพที่เกี่ยวข้องกับ เชื้อ 2 ตัวด้วยกันนะครับ โดยใช้แอปพลิเคชัน InShot นะครับ ในส่วนนี้เราจะขอเลือกเป็นตัว Color นะครับ เป็นตัว Color ในการทำภาพเนาะ มีเชื้อ 2 ตัวก็คือพยาธิปากขอนะครับ 2 ตัวนี้ แล้วก็พยาธิเส้นด้ายนะครับ โดยที่ก็จะเป็นพยาธิระยะตัวอ่อนนะครับ ระยะตัวอ่อน 2 ตัวที่มีความคล้ายคลึงกันนะครับ มีความคล้ายคลึงกัน แต่เราจะขอทำให้มัน มีความแตกต่างกันนะครับมีความแตกต่างกัน โดยที่ ภาพของเราจะเอาเป็นอะไรดี เป็นภาพแบบไหนดีนะ เก๋ไหมแบบนี้ แต่ว่าจะดูกันได้หรือเปล่า ภาพของเราก็จะมีส่วนของพยาธิตัวอ่อนระยะ Rhabditiform larva นะครับ กับพยาธิตัวอ่อน ระยะ Filariform larva พอจะดูออกไหมเอ่ยว่าอะไรเป็น filariform อะไรเป็น rhabditiform นะครับ นี่ดีกว่า ถ้าเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ แยกกัน ภาพของทางด้านซ้ายมือจะเป็นของ rhabditiform นะครับ ส่วนทางขวามือ ก็จะเป็นส่วนของ filariform เป็นระยะ L3 rhabditiform จะเป็น L1 กับ L2 นะครับ กลับด้านซะหน่อยให้มันเป็นทิศทางเดียวกัน ชายแดนมีชายแดนเยอะมากเลยทำให้พื้นที่ของเรา จะสูญเสียไปกับชายแดน งั้นเราปรับให้ชายแดนลดลงเนาะ ระยะ rhabditiform ทางซ้ายมือนี้ก็จะขนาดเล็กกว่านะครับขนาดเล็กกว่า ดีไหมนะ น่าจะโอเคแล้ว โอเคพอเป็นแบบนี้แล้ว เราก็มาตกแต่งกันด้วย ข้อความแล้วกัน ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือพื้นหลังจะเป็นตัวฉลากนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้มีเราก็ใส่เป็นสีขาวได้นะครับ เราก็เลือกไปที่ฉลากก่อน เราก็เลือกว่าไม่มี ส่วนตัวข้อความเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสีอะไรนะครับ โดยที่ตัวนี้มีการใช้ ฟอนต์2อันที่โหลดมานะครับ มีน้ำมังคุดกับตัวรอยยิ้มนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะปรับ ระยะห่าง ปรับระยะห่าง social distance เหมือนกับปัจจุบันได้นะครับ นี่เป็นส่วนของพยาธิปากขอจะอยู่ทางด้านบนนะครับ โอเค ตัวนี้ปุ๊บเราสามารถกดคัดลอกได้คัดลอกแล้วเราก็ลงมาแก้ไขข้อความพยาธิเส้นด้ายนะครับเส้นด้าย โอเคสีต่างกันหน่อยดีกว่านะครับสีต่างกันหน่อยดีกว่า ก็จะได้ทำให้เห็นความแตกต่างกันมากขึ้นเนาะนะ เส้นด้ายกับปากขอนะครับเส้นด้ายกับปากขอ ปากขออยู่ด้านบนเส้นด้ายอยู่ด้านล่าง ตึกตึกตึกมีอะไรอีกที่เราจะต้องบอกระยะ Rhabditiform นะครับอันนี้เราก็จะใช้เป็น ภาษา วิทยาศาสตร์เลยนะครับ Rhabditiform larva ชื่อมันยาวเนาะดังนั้นต้องลดขนาดลงนะครับลดขนาดลงแล้วก็ ทำให้ ตัวอักษรมัน ไม่ใช้คำว่าระยะ Rhabditiform เลย Rhabditiform larva นี่นะครับ อันนี้คือ Rhabditiform larva ของพยาธิเส้นด้าย คัดลอกนะครับ Rhabditiform ของ พยาธิปากขอ เปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสี ให้มันไปในทิศทางเดียวกัน Rhabditiform กับ Filariform Filariform larva โอเค ตอนนี้ก็เปลี่ยน copy ด้วย แล้วก็เปลี่ยนเป็น filariform ระยะ rhabditiform เป็นระยะที่ไชหาอาหารกินส่วนระยะ filariform เป็นระยะติดต่อ เป็นระยะติดต่อที่ ใช่แล้วเป็นระยะติดต่อที่ไชเข้าสู่คนนะ ตัวนี้จุดเด่นของ filariform ของพยาธิปากขอก็คือปลายหางเนี่ยชี้นะครับปลายหางเขาจะชี้แหลมในขณะที่ ของพยาธิ ปากขอเส้นด้ายนะครับพยาธิเส้นด้ายเนี่ย ตัวปลายหางของ filariform เนี่ยจะเป็นแบบ knot นะครับเป็นแบบ knot งั้นเราก็จะต้องมีการชี้บอกอีกหน่อยนะครับว่า จุดสำคัญของมันคืออะไรนะครับ เป็น knot tail นะครับเรียกว่า knot tail หางแบบ knot ในขณะที่ของ filariform ของเจ้า พยาธิ ปากขอนะครับ จะเป็น sharp tail นะครับ ก็คือปลายหางแหลมนั่นเอง อย่าลืมเปลี่ยนสีเนาะ สีแดง โอเค นอกจากตรงนี้แล้ว ทำอะไรดี นอกจากตรงหางแล้วเราต้องดูอะไรครับ ในส่วนของหางเนี่ยเราก็จะต้องดู ไม่ได้เลยเนาะขนาดมัน เล็ก อีกอันที่ต้องดูก็คือส่วนของ esophagus ในการแยกระหว่าง rhabditiform กับ filariform นะคะ ส่วนของ filariform เนี่ย esophagus ของเราจะเป็นแบบ ตรงนะคะเป็นแบบตรง ไม่ขดไม่มีขดไม่มีป่องออกมา แท่งตรงนะคะแท่งตรง หลอดแล้วกันใช้คำว่าหลอด slender อือฮึ copy ไปเลย เป็น slender เหมือนกัน ผิดต้อง copy ส่วนของ ลูกศรมา แล้วก็เปลี่ยนสีนะ โอเค ตึกตึกตึก ในขณะที่ฝั่งนี้ rhabditiform นะครับ rhabditiform esophagus เป็นแบบกระเปาะเนาะ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่าอะไรดีครับระหว่างเป็นกระเปาะ ใช้ว่าเป็น bulb แล้วกันนะครับ bulb เป็นกระเปาะออกมา ก็จะเห็นรอยคอดตรงนี้ไหมครับ ในขณะที่ถ้าเป็น filariform เนี่ยมันจะไม่มีรอยคอดเลย นี่ตัวนี้อาจจะเห็นที่ส่วนของพยาธิเส้นด้ายเนี่ยชัดเจนนะครับ ในส่วนของ esophagus ที่มัน เป็นแบบ คอดนี่เห็นค่อนข้างชัดเจนเลย ความแตกต่างของมันถ้าเป็น rhabditiform ระหว่างพยาธิปากขอกับพยาธิเส้นด้ายก็คือส่วนของ ไม่ใช่ส่วนของหางและหางทั้งคู่แหลมเหมือนกันนะครับ อันนี้จะใช้การดู genital primordium นะครับ Indistinct not distinct คือดูไม่ค่อยออกครับ ดูไม่ค่อยออกว่า มันเป็น ส่วนของ genital primordium หรือเปล่า ตรงไหนเอ่ย นี่ไง เห็นไหมครับ เห็นก้อนตรงนี้ไหม Not distinct เนาะ genital primordium โอ้ยาวไปทำเป็นสองบรรทัดแล้วกัน โอเค genital primordium เป็นก้อนเล็กๆที่เตรียมจะเป็นส่วนของ ตัว อวัยวะสืบพันธุ์นะครับ แต่ถ้าเป็นของเจ้านี่เห็นไหมครับ บิ๊กเบิ้มเห็นชัดเจน distinct เห็นชัดเจนเลยเนาะ โอเค ลอก ปึ้ง เป็น distinct ชัดเจนนะครับ ลืมเปลี่ยนสีซะละ สีน้ำตาลเนาะ เราใช้สีแดงกับสีน้ำตาลนะในการทำสีนี่ก็ใช้การยึดหลักตาม การทำงานที่โทนสีไม่ควรจะเกิน 3 สีครับไม่ควรจะเกิน 3 สี แล้วก็ชอบแนวที่มันเป็น สีไปในโทนเดียวกันสำหรับส่วนตัวนะครับ ชอบสีที่มันเป็นโทนเดียวกันไป ก็เลยจะรู้สึก มีความ คล้ายๆกันอยู่ทำให้มันเอียงสักหน่อยดีกว่า เอียงสักหน่อยดีกว่า พยาธิปากขอกับพยาธิเส้นด้าย โอเค นอกจากนี้แล้วในส่วนของ rhabditiform เนี่ยก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นตัวช่วยดูได้นะครับ ก็คือส่วนของช่องปากครับช่องปาก เรียกว่า buccal cavity buccal cavity ส่วนของช่องปากนี้นะครับ ไม่ใช่ buffalo มาแก้ให้เราทำไม buccal cavity ลองเขียนหน่อยเนาะ ใช้คำว่า long buccal cavity นะครับ เป็นแบบปากช่องปากมันยาวนะครับ ช่องปากมันยาว ในขณะที่ไอตัว พยาธิเส้นด้ายเนี่ยช่องปากมันจะแคบ มันจะเล็ก มันจะสั้นกว่า นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงที่สีเหลืองๆนะครับ ตรงที่สีเหลืองๆนะครับ ก็คือส่วนที่บอกว่ามันเป็นช่องปากแบบยาว short ดีนะ ที่ได้ศัพท์ภาษาอังกฤษมาบ้าง ไม่งั้นเราก็จะลำบากในการ ทำงานตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามันสั้นก็มาสีเหลืองๆมองไม่ค่อยเห็นเลย ถ้าเทียบกับตัวพยาธิปากขอทางด้านบนนะครับ นี่เราก็จะเห็นว่ามันมีความ ชัดเจนว่ามันต่างกันแหละ มีเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งละกันนะครับ เพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง เอาตัวสัญลักษณ์ and เข้าไป ให้เห็นว่าเรา มี2ตัวนะ มีพยาธิปากขอกับมีพยาธิเส้นด้าย เป็นไงบ้างครับ พอจะสมมาตรไหม เวลาทำกราฟิกนี่มันต้องดูความสมมาตรด้วยเนาะ เฉลียงแล้วแผนผังแล้วชายแดน เดี๋ยวสิเลื่อนไหมนะเลื่อน เลื่อนไปหมดเลยนะเลื่อนไปหมดเลย ลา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  have not tail โอเค ตึงตึงตึง เราจะไม่ยุ่งนะครับ เราก็จะไปยุ่งกับ ตัวอะไรแบบนี้แทนนะ โอเคไหมครับ ต้องดูความเท่ากันด้วย <laughs> หลายอย่างเลย โอเคเรียบร้อยครับ สมบูรณ์แล้ว ลงมาหน่อย โอเค